เราจ่ายอย่างอื่นเรายังจ่ายได้เลยแต่ว่าสุขภาพปีละครั้งถือว่าลงทุนให้ตัวเองคุ้มนะครับ
ทำงานอยู่อาหารเบเทอร์นะคะแล้วก็ประกันสังคมที่ใกล้ที่สุดก็คือจะเป็นโรงพยาบาลมหาชัยสองอะค่ะค่ะใกล้ที่อยู่
ก็เช่นเดียวกันครับเริ่มต้นจากประกันสังคมของโรงงานก่อนนะครับที่อยู่ที่มหาชัยใกล้ที่ทำงานใกล้ที่พักอาศัยนะครับคือเดิมเราก็เราก็หาข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบที่ตรวจสุขภาพประจำปีกับโรงพยาบาลอื่นใกล้เคียงกันก็ตกลงปรงใจกันว่าเฮ้ยมาที่มหาชัยดีกว่าฐานข้อมูลเดียวกันแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีทางการแพทย์การดูแลนะครับคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกตรงนี้นะครับ
เอาตรงๆนะคะไม่ได้มาเชิงธุรกิจเพราะทุกครั้งอะในการที่เราเข้ามาจะมีอัปเดตให้ไม่ได้หวังแค่ว่าเธอต้องเอา full option หรือราคานี้ราคานี้ตลอดเขาจะคอยบอกแค่ว่าพี่เดี๋ยวปีหน้าผลพี่เป็นอย่างนี้กันแล้วนะทั้งคู่ลดแพ็กเกจไหมอ่าแล้วไปเพิ่มอันนู้นไหมเพื่อเป็นเทคโนโลยีที่ดีกว่าคือเราจะได้คำแนะนำอย่างนี้ตลอดแล้วทำให้เราประทับใจก่อนเลยนะ
ของผมก็จะเจอในเรื่องของเจ้าหน้าที่บุคลากรพอมาถึงศูนย์ตรวจสุขภาพเนี่ยครับคือเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างดีทำงานรวดเร็วนะครับรวดเร็วแล้วก็ได้คุณภาพจะคอยติดตามตลอดนะครับแล้วค่อนข้างที่จะใช้เวลากระชับมากในการตรวจแล้วก็ได้ผลที่โอเคทำให้เรามีเวลาที่ไปทำอะไรได้มากขึ้นไม่ได้เสียเวลาทั้งวันนี่คือความประทับใจ
พอเข้ามาได้ตรวจเมมโมแกรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเจอเนื้อก้อนเนื้อขึ้นมาซึ่งผิดปกติทางการตลาดก็แนะนำเลยผลักให้เข้าประกันสังคมทันทีแนะนำคุณหมอที่ดีนะคะกลายเป็นว่าเราได้มอนิเตอร์ตรงประกันสังคมได้ตลอด
โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นนักกีฬาออกกำลังกายตั้งแต่วัยรุ่นเด็กๆมาเลยแล้วก็พอได้มาตรวจสุขภาพประจำปีที่นี่เนี่ยพบว่าเรามีภาวะผนังหัวใจหนาห้องที่สี่ด้านล่างก็เลยว่าเออโอเคก็คุณหมอก็ว่าให้มอนิเตอร์ทุกปีเราก็มอนิเตอร์ไปตรวจมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีอยู่ครั้งนึงขับรถไปธุระต่างจังหวัดก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมือซ้ายเราเนี่ยมันชาทั้งแขนนะครับแล้วมีเหงื่อออกแล้วก็สันนิษฐานตัวเองว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับโรคหัวใจไหมเพราะเรามีภาวะผนังหัวใจหนาพอหลังจากเสร็จธุระปุ๊บคืนนั้นก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลมหาชัยเลยนะครับประมาณสักเกือบสองทุ่มนะครับก็ให้คุณหมอตรวจในส่วนของพรีเมียมนะครับพอคุณหมอตรวจเสร็จปุ๊บก็ไม่มีความผิดปกติอะไรแต่เช็คว่าเฮ้ยค่าเลือดมันสูงขึ้นมันก็ชี้บ่งได้ว่ามีความผิดปกติก็เลยประสานมาทางเจ้าที่การตลาดคุณเล็กนะครับที่ช่วยประสานงานเนี่ยคุณเล็กสวิตไมล์มากนะครับก็ประสานว่าเฮ้ยโอเคถ้าเกิด healthcare ที่เรามีอยู่เนี่ยยังไม่ไม่ควบคุมหรือไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวเข้าสู่ในส่วนของสิทธิประกันสังคมปรึกษาหาคุณหมอให้รอยต่อของของข้อมูลที่จากพรีเมียมไปประกันสังคมเนี่ยเป็นข้อมูลเดียวกันโดยที่ไม่ต้องไปเริ่มอะไรใหม่คือพอไปถึงคืนนั้นปุ๊บคุณหมอก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู เลยเพื่อมอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูความผิดปกติคุณหมอระดับอาจารย์เก่งๆมาทั้งนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนดูแลดีมากในส่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เจ้าหน้าที่จะเดินตลอดเวลาถามอาการเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าประทับใจนะครับแล้วพอเช้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่การตลาดเออคุณหมอเอ้ยก็มาคุณหมอก็บอกงั้นไป admit ดูแล้วเดี๋ยวให้หมอเฉพาะทางมาว่าจะต้องฉีดสี เข้าไปดูว่ามีตีบตันตรงไหนไหมอะไรไหมคุณหมอก็ดูแลดีมากคุณหมอเป็นคุณหมอเดียวกันที่รักษาพรีเมียมกับประกันสังคมเนี่ยคือรักษามาตรฐานเดียวกันเลยอันนี้สัมผัสจากส่วนตัวนะครับก็คือประทับใจก็คุณหมอก็ฉีดสีไปจนพบว่ากล้ามเนื้อหลอดเลือดมุดกล้ามเนื้อหัวใจแต่กำเนิดคือคือพบน้อยมากหนึ่งในหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในเท่าไหร่จำตัวเลขไม่ได้นะครับจนทุกวันนี้ก็ยังรักษาคุณหมออยู่ต่อเนื่องทุกสี่เดือนมั่งหกเดือนมั่งในโหมดของสิทธิประกันสังคมแต่ดูแลดีเหมือนพรีเมียม
ประกันสังคม มันมีหลายที่เนาะอย่างที่บอกว่าแพ็กเกจมันมีหลายที่อยู่แล้วมันอยู่ที่การตัดสินใจอันดับแรกเลยว่าคุณกล้าที่จะไปตรวจกล้าที่จะจ่ายมันไหมแค่นั้นเองแต่ทีเนี้ยถามว่าข้อดีคืออะไร ถ้าเราตรวจอย่างที่บอกอะถ้าเรามอนิเตอร์กล้าที่จะเข้าไปตรวจทุกปีถ้าเจอเบื้องต้นอะมันมันดีอยู่แล้วสำหรับถ้าผู้หญิงนะคะอย่างที่ที่บอกว่าเต้านมอย่างเงี้ยเขาถึงบอกว่าทำไมเขารณรงค์ให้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 อายุสามสิบห้าต้องไปเมมโมแกรมเพราะอะไรเพราะถ้าเราตรวจตั้งแต่เนิ่นๆมันสามารถรักษาได้คือทุกอย่างที่เขาบอกมาหมอเราก็ต้องเชื่อหมอว่ารักษาได้เจอขั้นไหนรักษาได้หมดนะคะก็เลยแค่บอกว่าถ้าทุกคนกล้าครั้งแรกอ่ะมีครั้งเดียวเองตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจมันมันไม่ยากเลยแค่ขอแค่คุณตัดสินใจเท่านั้นเอง
จากประสบการณ์ตัวเองคือถ้าผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นภาวะผนังหัวใจหนาจากการตรวจ check up ประจำปีนะผมก็จะไม่ได้เฝ้าระวังตัวเอง คือถ้าผมไม่ตรวจผมมาเจอทีคือสายไปแล้วคนเราอย่าให้ให้เกิดก่อนแล้วค่อยแก้แก้น่ะยากเราจ่ายอย่างอื่นเรายังจ่ายได้เลยสเปะสปะแต่ว่าสุขภาพปีละครั้งถือว่าลงทุนให้ตัวเองคุ้มนะครับ